I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
แต้ว-ณฐพร ขึ้นแท่นเจ้าแม่ความงามเปิดตัวพรีเซนเตอร์ฟิลเลอร์เกาหลี Neuramis คนแรกของไทย Medyceles จัดใหญ่ ฉลองความสำเร็จเปิดตัว แต้ว-ณฐพร คว้าพรีเซนเตอร์ฟิลเลอร์เกาหลี Neuramis คนไทยคนแรก สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการความงามไม่น้อย เมื่อ Medyceles บริษัทด้านเวชศาสตร์ความงามสัญชาติไทยตอกย้ำความเป็นผู้นำในธุรกิจความงามอันดับหนึ่งในประเทศไทยอีกครั้งผู้จัดจำหน่ายฟิลเลอร์ Neuramis ฟิลเลอร์เกาหลียอดขายอันดับหนึ่งต่อเนื่อง 3 ปีซ้อนจัดงาน Medyceles Billion Dream of Beauty โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารหญิงมากความสามารถ คุณอาริยา วูวง Chief Operating Officer of Medyceles มาร่วมงานพร้อมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่แวดวงความงามต้องจับตามองครั้งใหญ่ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งเมื่อวันก่อนจากนั้นก็ถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่จาก Medyceles เพื่อฉลองความสำเร็จของ Neuramis กับการเปิดตัว Neuramis พรีเซนเตอร์นั่นก็คือนางเอกสาว แต้ว-ณฐพร เตมีรักษ์ที่ได้เผยเคล็ดลับการดูแลผิวพร้อมแบ่งปันประสบการณ์การเลือกใช้ฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐาน เพื่อช่วยเสริมความมั่นใจและคงความอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วยโดยนางเอกสาว แต้ว-ณฐพร เตมีรักษ์ กล่าวว่าด้วยอาชีพที่ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลาทำให้เราต้องดูแลตัวเองอยู่เป็นประจำ ซึ่งปกติจะเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว แต่เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานระดับสากลอย่าง Neuramis เชื่อว่าหลายคนรู้จัก Neuramis ดีอยู่แล้วเพราะเป็นฟิลเลอร์ที่ได้รับนิยมอย่างมากทั้งที่ประเทศเกาหลี และมียอดขายอันดับหนึ่งที่ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจมากมายจากแพทย์ คลินิกความงามและลูกค้าต้องขอบคุณทาง Medyceles ที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของไทยด้วยค่ะ คุณอาริยา วูวงศ์ COO of Medyceles กล่าวว่า ปัจจุบันหากจะพูดถึงฟิลเลอร์เกาหลี คงไม่มีใครไม่รู้จักฟิลเลอร์ Neuramis ยอดขายในไทยอันดับ 1 3 ปีซ้อนและ 12 ปีในเกาหลีคุณสมบัติคือช่วยเรื่องการยกกระชับ ปรับรูปหน้าได้ตรงใจผู้บริโภคมากที่สุด และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องกว่า 7 ปีในประเทศไทยด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างจากฟิลเลอร์อื่น ๆ ในตลาดไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติและยาวนาน ไปจนถึงความปลอดภัยที่ได้รับการยอมรับจากมาตรฐานการผลิตสากล พิสูจน์ได้จากยอดขายมากกว่า 30 ล้านหลอดใน 54 ประเทศทั่วโลก และยอดใช้กว่า 1.5 ล้านหลอดในไทยยาวนานกว่า 7 ปีเรียกได้ว่าฟิลเลอร์ Neuramis ตอบโจทย์ทุกปัญหาความงามของสาวไทยมาอย่างยาวนาน วันนี้เราดีใจมากเพราะได้พรีเซนเตอร์คนไทยคนแรกของแบรนด์ คือคุณแต้ว-ณฐพรที่ให้เกียรติมาเป็นครอบครับกับ Neuramis ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจดูแลตัวเองด้วยฟิลเลอร์เกาหลี Neuramis ซึ่งผ่านการรับรองจากอย.มีจำหน่ายที่คลินิกความงามชั้นนำกว่า 3,000 คลินิกทั่วประเทศ หรือเช็คชื่อคลินิกผ่านเว็บไซต์ https://certifiedmediceles.com/ ว่ามีที่ไหนมีให้บริการฟิลเลอร์ Neuramis แท้สั่งตรงจากบริษัท Medyceles หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook https://www.facebook.com/medyceles หรือทางเว็บไซต์ https://www.medyceles.company.th/
หา
ทริปฮันนีมูน
ล่าเออ
ล่าสุดเป็นไงบ้างเอ่ย
อะไรนะ
ทริปฮันนีมูนฮันนีมูน
ทริปฮันนีมูนล่าสุด
ไม่ได้ทำไม่ได้ฮันนีมูน
อ๋อยังไม่นับยังไม่นับ
เอาไปเที่ยว
ใช่
<laughs>
ไปเล่นสโนว์บอร์ดไปเล่นสกีจ้ะ
อ่า
ก็จริงๆแล้วต้นปีก็จะมีได้ไปบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอดีปีนี้เรามีงานเฉลิมฉลองเนาะก็เลยแบบไม่ได้ไปพอเสร็จก็เลยไป
แต่แสดงว่าจะมีทริปฮันนีมูนอีกต่างหากใช่ไหม
ทริปฮันนีมูน
ใช่ค่ะ
อันนี้วาง
วางไว้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะแต่ก็เดี๋ยวคงกลับมาทำงานก่อนเพราะว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาก็อยู่กับเรื่องงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวได้กลับมาทำงานหมายถึงเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมไปถึงแบบร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็จะกลับมาโฟกัสมากขึ้น
ปี
ปีนี้ป่ะคะ
ปีนี้ไหม plan ช่วงไหนอะไรไงแผนยุโรปหรืออะไรบ้างดี
เออยังคิดยังแบบไม่ได้แบบว่า ฟันธงว่าเป็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงแบบคิดว่าช่วงเวลาคงเป็นแบบว่าหลัง ปลายปีอะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว
อ่ แต่ละ
ฮันนีมูนปุ๊บ baby มาเลยไหมคะ
<laughs>
มันกำหนดไม่ได้เนอะ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆดูว่าชีวิตพาไปทางไหน
เออแต่จริงๆเราพร้อมแล้วใช่ไหมพี่แต้ว
เราพร้อมมี
ก็พร้อมนะคะหมายถึง เรียกว่ายังไงดีล่ะก็แต่ว่าคงดูหลายๆองค์ประกอบพร้อมๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นในช่วงของการแบบ
อืม
balance ทั้งเรื่องงานเรื่องแบบ relationship ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดง
ก็มีการคุยกับทางสามี
ก็คุยกันอยู่แล้ว
อืม แสดงว่าพี่แต้วก็คือหมายถึงว่างานใดๆก็พยายามแบบ balance ไม่ให้มากเกินไปไม่ให้แบบแน่นเกินไปเพื่อที่จะแบบเผื่อมีน้องด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะหมายถึงว่าเอา ยังไม่ได้มีคำตอบว่าจะหนักไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยแบบอายุอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงดูในเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อวันหนึ่งอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบในแง่ของการพยายามทำให้
อ่า อืม
healthy เข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
อือหืออืม
แล้วเราคิดว่าอยากได้แบบเพศไหนอะไรไว้บ้างหรือยัง
ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะก็ยังตีๆกันในหัวอยู่เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะแบบมีได้ไหมมีเพศไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวจริงๆเราชอบผู้หญิง
เราชอบ
ผู้ชาย
ก็ชอบทั้งคู่ค่ะเพราะว่าจริงๆก็มีหลานชายก็พอจะเห็นแล้วก็ว่าประมาณไหนแบบเพื่อนๆรอบตัวก็มีคนที่มีลูกเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็น่ารักไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็เตรียม
แฝดเลยไหม
หรือจะแฝด
รับมือได้
แฝดเลยไหม
ไปเลย
มันเลือกไม่ได้ไงประเด็นน่ะ
ชายหญิง
เออ
<laughs> แล้วก็ค่อยๆดูกันไป
อ๋อ อ่า
เคยลองนึกภาพตัวเองตอนเป็นแม่ไหมคะ
คือแบบว่าต้องเป็นยังไง
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะก็ รู้สึกว่าเป็น journey ที่ก็น่าจะ ตื่นเต้นดีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรามีการซ้อมรับมือกับเลี้ยงหลานไว้ก่อน
เลี้ยงหลาน
ไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรเท่าไหร่เล่นเล่นอย่างเดียวเป็นเรื่องของแหย่อะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้พี่แต้วแบบมีโอกาสได้แบบปรึกษาคุณหมอเรื่องทั้งสุขภาพของเราแล้วก็ของพี่นายยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อก็เป็นเรื่องของสุขภาพที่แต้วก็เคยเหมือนมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องของตัวเองว่าเราอยากให้เราแบบ
ค่ะ อืม
แข็งแรงทำงานได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันดีขึ้นมากๆแบบมากๆมากๆแล้วค่ะก็
อืม
เดี๋ยวในอนาคตเรา ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ
แต่ใดๆก็คือ ถ้าสุขภาพร่างกายโอเคทุกอย่างโอเคก็พร้อม แบบแน่นอน
ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะว่ามันยากง่ายแค่ไหนอะไรยังไง
ขออนุญาตย้อนกลับไปฉลองรอบที่สองพี่แต้วหลายคนก็มี moment ที่น่ารักมากๆเลยเป็นยังไงบ้างเล่า
ค่ะ
บรรยากาศมันโรแมนติกอะ
ใช่ค่ะก็งานแรกมีเวลาให้แต่ละคน5วินาทีค่ะ <laughs> ก็เลยจัด
เข้าใจได้
เลือกที่จะจัดงานที่2เพื่อเราจะได้แบบโอเคได้อยู่กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ประทับใจมากเพราะว่าเราได้ใกล้ชิดกับคนที่เราแบบเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนจริงๆค่ะแล้วก็เป็น
เออ เต็มที่ ค่ะ
memory ที่ดีมากๆ
ทำไมถึงเลือกเป็นถ้ำแบบขุนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไร จริงๆตรงนั้นเหมือนใกล้บ้านที่นายขอแต้วค่ะแต้วก็เลยรู้สึกว่ามัน
อ่า
make sense ในการที่เราจะไปจัดตรงนั้น เพื่อที่เหมือนจะ remind กลับไปใน
อ่า
สิ่งที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Episode ที่2ใช่ไหมคะ
โรแมนติกอ่ะ
<laughs> น่ารักเนอะ
มี moment ซึ้งๆ moment น้ำตาไหลไหมคะพี่แต้ววันนั้น
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าก็จะมีแบบช่วงที่พูด speech
ค่ะ
เราพูดขอบคุณทุกคนแล้วก็เพื่อนๆครอบครัวขอบคุณกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็น่ารักมาก
แล้วคนก็โฟกัสหลายจุดเลยทั้งชุดแต่งงานวันนั้นกี่ชุดคะ
วันนั้น 4ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ชุดที่แซ่บที่สุดกับ after party อยู่นะแม่
ก็ ค่ะ
เราก็เต็มที่
ห่วงไหมคะสามีห่วงไหมวันนั้น
หรือปล่อยเต็มที่เลย
สั้นๆใดๆแซ่บ
ก็ตามที่เห็นนะคะ <laughs> ไม่พูดอะไรให้มันต่อความยาวสาวความยืด
เออแต่ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังแซวออร่าความเป็นเจ้าสาวอยู่ตลอดเวลา
ก็ไม่ต้องว่ามันเหมือนพอเราอายุมากขึ้น เราก็อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้นแหละเป็นกันทุกคนแหละค่ะแบบเราก็แบบทุกคนเนาะมันก็แบบกลัวแก่กลัวไม่สวยกลัวอะไรกันหมดอะไรเงี้ยเราก็เหมือนก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองแบบ
ค่ะ เออเออ
double ไปไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่เป็นเรื่องของสุขภาพการกินการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็เป็นธรรมดาที่เราจะดูแลตัวเองมาก
ในส่วนตัวนี้ก็มีกลัว กลัวเรื่องแฟน
กลัวไหมคะ
พี่แม่ถามกลับ
ก็มันก็มีกันบ้างแหละแบบว่ากลัวมากกลัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ถึงกับกลัวหรอกแต่หมายถึงว่าเราก็ concern เอาไว้ เพราะว่าคือแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนักแสดงหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็รู้สึกว่าการดูแลหน้าตาผิวพรรณต่างๆ มันคือเรื่องของบุคลิกความมั่นใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะส่งเสริมในหลาย ๆ อย่าง at least มันทำให้เราแบบมีความสุขมีความมั่นใจมากขึ้น
ขออนุญาตย้อนถามกลับไปที่บอกกลัวอย่างนี้เราได้มีการฝากไข่อะไรไว้บ้างหรือยังแบบด้วยวัยที่แบบจะเพิ่มขึ้น
อ๋อก็ มีค่ะมีเคยฝากไปบ้างแล้วค่ะแต่ก็เหมือนแบบก็ยังไม่ได้ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้เยอะมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อาจจะเยอะแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้อะก็เลยแบบบอกไม่ได้หมายถึงว่าเดี๋ยวก็ต้องดูไปเรื่อย
แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงโอเค
ๆค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็คือลุยงานเต็มที่เลย
ก็ ค่ะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะก็ถ้ามีงานอะไร เข้ามาไม่ว่าจะแบบ งานแสดงหรือว่าโอกาสการทำงานอะไรเราก็จะเต็มที่ได้สุด
คุณสามีไม่แบบว่าพักเบรกใดๆใช่ไหมคะ
เบรก
ไม่ค่ะคือเต้ามองว่าเหมือนเราเป็นคนชอบทำงานกันทั้งคู่ก็
ให้เต็มที่เลย
จนบางทีแบบเวลาพักอย่างไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบไม่เอาไม่ทำงานหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยต้องบางทีเราต้องรู้จักที่จะพักบ้าง
อ่า อ่า
จะได้แบบกลับมาทำงานแบบ refresh แบบสดชื่นแล้วก็เต็มที่
อื
แสดงว่าละครก็อยากอยู่บ้านเลย
ม
ตอนนี้กับงานแสดงอะไร
ละคร
รับละครยังคะ
เงี้ยเออละครรับไหม
อ๋อละครก็รับตลอดค่ะแต่ว่ามันคือจริงๆไม่ได้อยากให้โฟกัสแค่เรื่องละครแต่ว่าเหมือนแบบอยากให้มองเป็นนักแสดงที่เราสามารถไปอยู่ในงานแสดงได้ในทุกๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเพราะแต่ว่า อย่างตัวต้นสังกัดเองเขาก็มีการ launch ผลงานใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
เป็นอิสระยังคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เป็นอิสระยัง
อ๋อยังอยู่กับช่อง3อยู่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็นั่นแหละค่ะคือถ้าเรามีโอกาสในการทำงานในรูปแบบไหนอาจจะไม่ใช่ละครก็ได้อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ที่เราสามารถแบบเข้าไปร่วมโปรเจกต์ได้เราก็ยินดีมาก
อ่ะ
อ่ะ
แต้ว
ไม่ถามถึงเรื่องวันนั้นเลยค่ะอีเวนต์กับพี่นนท์เขายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
รอหลัง
แฟนๆก็ตกใจ
เออเกิดอะไรขึ้นเราแบบ
ที่
ได้อัปเดต
อันนี้ได้ไหมหรือเราได้คุยกัน
ต่อเนื่องไหมว่าเป็นยังไง
เหมือนแต้วก็ทราบเท่ากับทุกคนว่าน้องไม่สบายแล้วแต้วก็เคยมีประสบการณ์ในการแบบว่าไม่สบายแล้วมาทำงานแต้วเข้าใจมากๆว่าเราไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลยอ่ะบางทีแบบใจเราไหวอ่ะแต่ร่างกายมันไม่ไหวเราก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาตัวเองก่อนแหละในแง่ของสุขภาพให้แบบ safe ที่สุด
ได้คุยอะไรกันไหมครับตอนที่แบบ
ไม่ได้คุยเลยค่ะก็
ไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอ
ค่ะก็แค่ทราบล่วงหน้าก่อนทุกคนว่าโอเคเดี๋ยวกลายเป็นแต้วคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคอยู่แล้ว
แล้ววันนั้นได้เจอไหมคะก่อนที่จะลง
ก่อนที่จะลงมา
ไม่ ได้เจอค่ะใช่
ไม่ได้เจอ
ก็แต่งหน้าฝั่งนู้นใช่ค่ะแล้วก็เป็นแล้วก็มาขึ้นเวที
จริงๆโปรเจกต์นี้หมายถึงว่าทำร่วมกันใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้หมายถึงว่ายังไงมันได้เจอจะได้เจอกันงานหน้าอะไรอย่างนี้ไหมอะ
แต้วว่าก็น่าจะมีโอกาสได้เจออีกนะคะเพราะว่าวันที่เจอกันก็คือวันที่เนี่ยเราถ่าย ภาพนิ่งเนี่ยค่ะใช่ค่ะก็น่าจะ มีโอกาสได้เจอกันอีกใช่
แล้วทางน้องได้มีการทักมาบอกอะไร
ไม่เลยค่ะไม่ได้มี contact ส่วนตัวเลยค่ะใช่ก็ คือจริงๆแทบจะเป็นงานแรกเลยที่ได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนั้นก็ยังแบบโว้ว แบบน้องแบบจึ้งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยวันที่ถ่ายภาพนิ่งวันนั้นวู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่ะก็ดีใจที่ต่างคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่าง represent gen อย่างที่ผู้บริหารของคุณออมตั้งใจให้เรา represent generation ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เป็นแบบ Gen Y เป๊ะๆน้องก็เป็น Gen Z เป๊ะๆไป
แต่เพื่อนร่วมงานแล้วก็แบบเข้าใจที่น้องแบบ
เข้าใจมากคือเข้าใจมากๆคืออย่างคนที่คนทำงานอ่ะบางทีสุขภาพอ่ะคือเราก็ไม่สามารถจะแบบเราก็ไม่อยากจะแบบว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
สบาย
มันเป็นสปิริตอะเนาะแล้วแบบ the show must go on แต่บางทีอะเราก็รู้ว่ามันถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องบอกมันก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าเออไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต้วก็โอเคก็ทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของ
แล้วส่วนตัวเราเคยแบบมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมแบบเคยเกิดขึ้นไหมแบบที่เราแบบไม่ไหว
มีอะไร
ก็มีนะก็มีแต่ว่าก็เลยเป็นบทเรียนไงว่าไม่ไหวก็ต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันแบบมันทำให้งานมันไม่เต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบอะก็เป็นเราเองที่แบบไม่ยอมจะแบบ เขาเรียกอะไรดันทุรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณแต้ว
อินเสิร์ตนะ